พิมพ์พิชยา ก๊กรัมย์ จากสนามวอลเลย์กลางแจ้ง สู่การตบล่าฝันที่ประเทศญี่ปุ่น ข้อมูลขอบคุณจากการกีฬาแห่งประเทศไทยด้วยนะครับ ลานพื้นปูนกลางแจ้งที่ตั้งอยู่ภายในโรงเรียนบ้านหนองแขม อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ นอกจากเป็นสนามวอลเลย์แห่งเดียวประจำชุมชนละแวกนั้นแล้ว ที่แห่งนี้ยังเป็นจุดกำเนิดในการเล่นกีฬาชนิดนี้ของบีม พิมพ์พิชยา ก๊กรัมย์ นักตบลูกยางสาวไทยทีมชาติไทย จากวันแรกที่เธอแทบไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับวอลเลย์บอล ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสามารถเล่นกีฬานี้เป็นอาชีพได้ ในวันนี้พิมพ์พิชยากำลังได้ไปโกยเม็ดเงินก้อนโตจากการเล่นลีกวอลเลย์บอลอาชีพที่ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเป็นความใฝ่ฝันของบรรดาเหล่านักวอลเลย์หลายคนที่อยากไปให้ถึงจุดเดียวกับเธอที่ทำได้ จุดเริ่มต้นการเล่นวอลเลย์บอลของเราเกิดขึ้นตอนประมาณป.2 เราเห็นรุ่นพี่ที่เป็นญาติกัน เขาเล่นให้กับทีมโรงเรียน ก็รู้สึกว่าพี่เขาเท่ดีจังเลย อยากลองเล่นบ้างจัง พอดีอาจารย์เอกชัยเห็นว่าเรามีรูปร่างที่สูง จึงติดต่อมาทางแม่ เราก็เลยได้เริ่มฝึกหัดวอลเลย์บอลตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา พิมพ์พิชยายังไม่เคยลืมบรรยากาศเก่าๆ ในวันที่เธอเป็นเพียงแค่เด็กหญิงมือใหม่ ที่ถูกชักชวนจากคุณครูให้ลองเล่นกีฬาวอลเลย์บอล เพื่อเอามาปั้นเป็นนักตบตัวแทนโรงเรียนบ้านหนองแขม สถานศึกษาสมัยประถมของพิมพ์พิชยา ตั้งอยู่ในตำบลกระสัง อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ ถูกล้อมรอบด้วยทุ่งนาอันเป็นแหล่งทำมาหากินหลักของผู้คนแถบนั้น ชาวบ้านส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำนาค่ะ ถ้าพูดถึงสนามวอลเลย์บอล ก็มีแค่ในโรงเรียนเท่านั้นค่ะ เป็นลานปูนกลางแจ้ง มีเสาขึงตะข่าย เราก็เริ่มฝึกทุกอย่างจากตรงนั้น พอได้สัมผัสกับกีฬาวอลเลย์บอล ก็รู้สึกชอบมากๆเลยค่ะ ตอนนั้นเรายังไม่ได้ตั้งเป้าหมายหรือมีความฝัน โตไปจะไปเล่นวอลเลย์บอลลีกอาชีพ หรือไปติดทีมชาติให้ได้ เพราะเราไม่รู้เกี่ยวกับวอลเลย์บอลเลยค่ะ เราไม่รู้ว่ากีฬาชนิดนี้ ถ้าหากเรามีความสามารถมากพอ ก็จะทำเงินทำทองให้เราได้มาก เราไม่รู้เลย ตอนนั้นเหตุผลเดียวที่เราเล่นวอลเลย์บอลก็เพราะว่ามันสนุกค่ะ และเราแค่รู้สึกว่าผู้หญิงที่เล่นกีฬาเป็นมันดูเท่ดีแค่นี้เองค่ะ พิมพ์พิชยาอาจจะไม่ได้คิดฝันไกล หรือมองอะไรที่เกินตัว ทว่าด้วยความสามารถที่เธอมี กลับทำให้เธอกับเพื่อนอีกคนหนึ่งจากโรงเรียนบ้านหนองแขม ถูกยืมตัวไปเล่นร่วมกับโรงเรียนอนุบาลลำปลายมาศทีมประจำจังหวัดบุรีรัมย์ ลงแข่งขันรายการกีฬาวอลเลย์บอลวิทยุการบินรุ่นอายุไม่เกิน 12 ปี ผลปรากฏว่าสถานศึกษาจากจังหวัดบุรีรัมย์สามารถผงาดชิวแชมป์ในศึกวอลเลย์บอลนักเรียนรายการใหญ่ระดับประเทศมาครองได้ โดยหลังจากจบการแข่งขัน พิมพิชยาได้รับข้อเสนอจากหลายโรงเรียนที่อยากดึงตัวเธอไปศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษา ก่อนที่คุณแม่เธอจะตัดสินใจเลือกโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา 6 ด้วยเหตุผลที่ว่า เป็นสถานศึกษาที่มีชื่อเสียงด้านวอลเลย์บอล ตั้งอยู่ในพื้นที่กรุงเทพปริมณฑล แถมยังมีสโมสรอาชีพในลีกรองรับอีกด้วย จึงน่าจะช่วยให้ลูกสาวมีเส้นทางอนาคตที่สดใสได้ ตอนที่เราย้ายมาโรงเรียนก็เริ่มทำทีมวอลเลย์บอลอาชีพแล้วค่ะ แต่ช่วงม.ต้น เรายังไม่คิดถึงการเล่นอาชีพเลยนะคะ เพราะว่าที่นี่ซ้อมกันหนักมาก โค้ชเข้มงวดมากค่ะ เคร่งเรื่องระเบียบวินัยสุดๆ ก็รู้สึกว่ามันหนักเกินไปไม่อยากเล่นแล้ว แต่พอเราออกไปแข่งขันแล้วได้แชมป์ มีเหรียญรางวัลติดมือกลับมาตลอด มันทำให้ความรู้สึกที่เคยเหนื่อย เคยท้อ หายเป็นปลิดทิ้ง และบันดาลใจให้อยากเล่นต่อไปเรื่อยๆค่ะ จริงๆ สมัยม.ต้น เราก็ไม่ได้มีเป้าหมายอะไรมากมาย แค่คิดว่าเราเล่นเพื่อหวังจะได้โควต้าเรียนฟรีต่อในระดับมัธยมกับมหาลัย ไม่ได้คิดว่าต้องเล่นลีกอาชีพค่ะ และไม่เคยคิดว่ามันจะพามาไกลจนถึงขั้นติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ได้ค่ะ แม้ไม่ได้คาดหวังหรือฝันไกลจนกดดันตัวเองมากเกินไป แต่ทุกครั้งที่ลงสนาม พิมพิชยาก็มักแสดงความเป็นนักสู้ออกมาให้เห็น เธอตั้งเป้าหมายกับตัวเองเสมอว่า ต้องทำให้ดีที่สุดเลย และเต็มที่ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ทัศนคติแบบนี้เอง บวกกับการลงมือทำอย่างจริงจัง ทำให้เธอได้รับโอกาสเซ็นสัญญาเป็นนักกีฬาอาชีพกับสโมสร 3BB นครนนท์ตอนอายุ 16 ปี เราลงแข่งแมตช์ระดับเยาวชนให้โรงเรียนมาตลอด มีรายการหนึ่งตอนนั้นเราอยู่ม.3 แต่ต้องข้ามรุ่นไปเล่นกับรุ่นอายุไม่เกิน 18 ปี ก็ทำผลงานได้ค่อนข้างดี แมวมองจากทีมชาติจึงเรียกไปเก็บตัว U19 ทีมชาติไทยค่ะ ช่วงที่เก็บตัวกับทีมชาติชุดเยาวชน โค้ชดันให้ลองขึ้นไปซ้อมกับพี่ๆทีมชาติชุดใหญ่เพื่อเก็บประสบการณ์ พอขึ้นม.4 ก็ได้เริ่มเล่นลีกอาชีพเลยค่ะ พิมพิชยากลายเป็นนักวอลเลย์บอลอาชีพเต็มตัวด้วยวัยเพียงแค่ 16 ปี ท่ามกลางลีกอาชีพที่เต็มไปด้วยผู้เล่นประสบการณ์สูง แต่เธอก็พยายามเรียนรู้พัฒนาแก้ไขผิดพลาดมาโดยตลอด จนสามารถยึดตัวหลักของสโมสร TBB นครนนท์ได้ ช่วงแรกที่เล่นลีกอาชีพ นับถือใจโค้ชที่กล้าให้โอกาสเด็กลงเล่นจริงๆเลยค่ะ ตอนนั้นหลายคนมองว่าเราเล่นได้ดีแล้วสำหรับเด็กอายุแค่นี้ แต่ในใจเราบอกกับตัวเองว่ายังต้องพัฒนาอีกเยอะเลยค่ะ เราดีใจที่ได้เล่น เราทำคะแนนได้เยอะก็จริง แต่เรารับบอลแทบไม่ได้เลยค่ะ พอเราเล่นลีกอาชีพ เป็นอาชีพก็ต้องจริงจังกับมันให้มากกว่าเดิม ทั้งการฝึกทักษะต่างๆ รวมถึงการดูแลรักษาร่างกายตัวเองให้ดีอยู่เสมอ เพราะว่าเราเล่นกีฬาต้องใช้ร่างกายทำมาหากิน ถ้าเราไม่ดูแลร่างกาย เราก็คงไม่พร้อมสำหรับโอกาสที่จะเข้ามาค่ะ ภายในระยะเวลาไม่ถึง 1 ปี หลังจากประเดิมเล่นวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกในปี 2015 พิมพ์พิชยา ก๊กรัมย์ก็ถูกเรียกเข้ามาติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ ขณะเพียงอายุแค่ 17 ปี ทุกอย่างเข้ามาเร็วมากเลยค่ะปีนั้น จากเล่นทีมชาติชุดเยาวชน เล่นลีกอาชีพครั้งแรก ก็กระโดดมาทีมชาติชุดใหญ่ไปแข่งซีเกมปี 2015 และวอลเลย์บอลเวิลด์กรังด์ปรีซ์ในปีเดียวกันเลยค่ะ ตอนแรกรู้สึกตื่นเต้นและเกร็งไปด้วย เพราะทีมชาติชุดใหญ่มีแต่รุ่นพี่เก่งๆทั้งนั้น ทำตัวไม่ถูกเลยค่ะ เวลาไปซ้อมก็เห็นได้ชัดว่าเรายังด้อยกว่าพี่เขา skill เรายังไม่แน่นพอ เราคิดเสมอว่ามีคนอื่นมากมายที่อยากติดทีมชาติชุดใหญ่ ถ้าเราไม่เร่งพัฒนาตัวเอง เราก็จะตามพี่ๆเขาไม่ทันนะคะ และอาจเสียโอกาสนี้ไป แต่ก็ต้องขอบคุณโค้ชด่วนค่ะ ที่ให้โอกาสเราติดทีมชาติเสมอตลอดมา แม้อายุผู้เล่นยังน้อยอยู่ การได้ลงเล่นเป็นตัวแทนทีมชาติไทยอย่างสม่ำเสมอทำให้ชื่อของพิมพ์พิชยาเริ่มถูกพูดถึงมากขึ้น มีแฟนคลับมากมายจากทั่วประเทศติดตามเธอ รวมถึงยังเป็นใบเบิกทางชั้นดีสู่การไปเล่นวอลเลย์บอลอาชีพในต่างแดนอีกด้วย จริงมันเป็นเป้าหมายของเราเลยนะ ที่อยากไปเล่นต่างประเทศทุกปี เพราะหลายชาติชั้นนำลีกอาชีพบ้านเขาให้ค่าตอบแทนที่ดีเลยค่ะ แต่ก่อนจะไปถึงจุดนั้น เราต้องเริ่มจากทำผลงานส่วนตัวให้ดีก่อนค่ะ ทั้งในระดับทีมชาติและสโมสร เพื่อที่จะได้มีสโมสรต่างประเทศมาสนใจ ปีที่แล้วเราได้รับการติดต่อทางเอเย่นต์ว่ามีสโมสรจากญี่ปุ่นสนใจดึงไปร่วมทีม แต่ด้วยสถานการณ์โควิดที่ระบาดหนัก และรายละเอียดสัญญาที่ยังหาข้อตกลงกันไม่ได้ เราจึงปฏิเสธดีลนั้นไปค่ะ ตอนแรกก็ลุ้นอยู่เหมือนกันว่าปีนี้เขาจะติดต่อกลับมาไหม ก็ดีใจที่สุดท้ายทางทีมคุโรเบะ อาคาเฟรี่จากลีกอาชีพญี่ปุ่นติดต่อกลับมา เราจึงตอบตกลงไป พิมพ์พิชยาผู้เคยมีประสบการณ์ในการเล่นลีกอาชีพที่อินโดนีเซียกล่าว วอลเลย์บอลจึงเป็นกีฬาที่เปลี่ยนชีวิตของพิมพ์พิชยา ก๊กรัมย์อย่างแท้จริง มันทำให้เธอได้มีอาชีพการงานมีรายได้ตอบแทนที่ค่อนข้างดี และมีชื่อเสียงที่เป็นที่รู้จักวงกว้าง ไม่เพียงเท่านั้น ความสำเร็จของพิมพ์พิชยายังชี้ทางให้เด็กผู้หญิงรุ่นหลังๆ อยากก้าวตามรอยเท้าโดยมองเธอเป็นไอดอล เมื่อไหร่ก็ตามที่พิมพ์พิชยามีเวลาว่าง ได้ลาพักกลับไปเยี่ยมบ้านเกิดที่อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ เธอก็ไม่เคยลืมที่จะกลับไปหาครูคนแรก รวมถึงโรงเรียนเก่าสมัยประถม เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจให้กับรุ่นน้องต่อๆไป เราจะได้กลับมาบ้านแค่ปีละ 1-2 ครั้งเท่านั้นค่ะ แต่ทุกครั้งที่กลับไปก็จะมีชาวบ้านมาพูดตลอดว่า เขายินดีด้วยนะที่ติดทีมชาติ เขาก็ติดตามดูแมตช์แข่งขันตลอดเลย ถ้ามีเวลาก็ไปเยี่ยมโค้ชตลอดค่ะ เพราะทุกวันนี้อาจารย์เอกชัยก็ยังทำทีมโรงเรียนอยู่ เวลาเด็กๆรุ่นน้องเจอเราก็วิ่งกันรุมเข้ามาถ่ายรูป บอกกับเราว่าเคยเห็นเราในทีวีด้วยหัวเราะกิ๊ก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  และขอให้เราช่วยสอนวอลเลย์บอลให้เขาหน่อยค่ะ คำถามสุดท้ายในของการสัมภาษณ์คำถามสุดท้าย ผมถามเธอว่า คำพูดอะไรที่คุณสอนน้องๆนักกีฬาเหล่านี้ เพราะคุณเองก็เริ่มต้นจากจุดเดียวกับพวกเขา เราจะบอกน้องๆตลอดค่ะ หากน้องอยากไปถึงจุดนั้น น้องต้องมีระเบียบวินัย พี่เชื่อว่ายังไงน้องจะต้องทำมันสำเร็จได้เหมือนกัน ถ้ายอมเหนื่อยยอมอดทนกับสิ่งที่เรากำลังทำเป็นคำตอบสุดท้ายของพิมพ์พิชยา ก๊กรัมย์ครับนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของพิมพ์พิชยา ก๊กรัมย์ครับนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของน้องบีมพิมพ์พิชยา ก๊กรัมย์นักตบลูกยางทีมชาติไทยชุดใหญ่ครับนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของ บีมพิมพ์พิชยา ก๊กรัมย์นักตบลูกยางสาวทีมชาติไทยอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีทางช่องเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้หากขาดตกบกพร่องประการใดทางช่องและทางกระผมขออภัยไว้ที่ด้วยกันสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ